ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 แรม 12 ค่ำ เดือน 11 ปีเถาะ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานใดๆก็ดูจะไม่ค่อยราบรื่น ติดขัดไปซะหมด บางครั้งก็ต้องตัดสินใจเลือกที่จะทำบางอย่าง แล้วตัดใจจากบางอย่าง วันนี้คุณจะปวดหัวพอสมควรกับงานที่ไม่เป็นไปดังใจ แต่ยังไงก็อย่าเครียดจนเกินไปนะคะ บางอย่างหากเกินการควบคุมก็ปล่อยวางบ้าง รักษาสุขภาพด้วยค่ะ การเงิน วันนี้จะถูกยืมเงินแบบหักคอ ทั้งที่เงินก็หายาก แต่ก็ยังต้องมาคอยช่วยเหลือผู้อื่นอีก ทำให้คุณค่อนข้างเครียด ทำกิจการใดก็มักจะมีปัญหาเรื่องเงิน ตามเก็บหนี้ไม่ได้ หรือถูกโกง วันนี้ต้องระวังเงินออกแบบเสียไม่ได้ไว้ให้มาก ความรักและครอบครัว คุณพยายามเข้าใจเขา แต่ดูเหมือนจะยิ่งก้าวก่ายชีวิตส่วนตัว ทำให้เขารำคาญ เกิดปัญหาล้ำเส้น เป็นวันที่ความวิตกกังวลทำให้ความรักสั่นคลอน จึงควรทำใจให้สบายกว่านี้ ออกกำลังกาย และหยุดหมกมุ่นกับเรื่องรักใคร่สักวัน คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ รักษาความปกติของจิตใจไว้ให้ดี อย่าหัวเสียง่าย หรือหมกมุ่นกับความเครียด ควรหาเวลาผ่อนคลาย ฝึกสติ ทำสมาธิให้จิตใจสงบ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำบุญสร้างกุศลตามกำลัง และอุทิศบุญแผ่เมตตา สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความแข็งแกร่งอดทน ขยัน จิตใจมั่นคง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมสุขภาพแข็งแรงและความเบิกบานใจ เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้จะหงุดหงิดกับงานที่ต้องทำร่วมกับผู้อื่น คุณอยากลุยเดี่ยว แต่ก็จำเป็นต้องติดต่อประสานงาน หรือทำงานกับคนจำนวนมาก ที่มักจะสร้างความยุ่งยาก ให้ใจร่มๆ ฟังและชมเชยพวกเขาบ้าง อะไรๆก็จะง่ายขึ้น การเงิน วันนี้อาจจะมีเงินฟลุกๆที่ทำให้คุณยิ้มได้ ยิ่งเป็นงานหรือการติดต่อจากต่างประเทศ จะทำเงินให้กับคุณมากเป็นพิเศษ ดวงการเสี่ยงโชคของคุณก็ดีกว่าวันอื่นๆ ผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการเงินแก่คุณ การเงินลื่นไหล และต่อยอดออกดอกออกผลเป็นอย่างดีค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักสดใส จีบใครอยู่ก็มีแววว่าจะไปได้สวย คนโสดบางคนจะถูกทาบทาม หรือได้รับความสนใจจากคนดีมีฐานะ วันนี้ดูจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ ส่วนครอบครัว วันนี้จะมีโชคจากคนในครอบครัว อาจได้รับของขวัญ หรือได้รับสิ่งดีๆทางใจจากคนที่คุณรัก สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล 4:30 น.ถึง 6 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน คนที่เรียนอยู่จะประสบความสำเร็จในการเรียน การสอบ ได้ทดลองทำ หรือเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ คนทำงานให้ทำงานโดยเลือกมุ่งมั่นทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน ถึงคุณจะเก่งแค่ไหน ก็อาจจะผิดพลาด หรือเหนื่อยจนเกินไปได้ การเงิน คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องรายได้ งานที่ค้างๆอยู่เสร็จด้วยดี ได้รับเงินค่าจ้างสมกับความเหนื่อยยาก มีเกณฑ์ได้รับโชคทางการเงิน หรือได้รับของมีค่าจากผู้ที่รักใคร่ชอบพอ หรือลูกน้องบริวาร การเงินดีหายเหนื่อยค่ะ ความรักและครอบครัว คุณชอบหลายคน แอบเจ้าชู้เงียบๆ เพราะใจยังไม่กล้าพอ วันนี้มีเกณฑ์ดีของการได้สละโสด แต่จำเป็นต้องกล้าที่จะเริ่มต้นที่จะเข้าไปทำความรู้จัก คนมีครอบครัวแล้ว ตั้งใจวางแผนอนาคตอย่างสวยหรู ถ้าตั้งใจก็มีสิทธิ์เป็นจริงได้ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.
คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานวันนี้จะมีอุปสรรคที่ท้าทาย คุณจะเครียดกับการถูกหักหลัง กลั่นแกล้ง ให้ใจเย็นๆ และค่อยๆคิดหาทางออก เพราะหากคุณประมาท อาจจะส่งผลร้ายให้คุณถึงกับตกงานได้ รอบคอบให้มากค่ะ การเงิน งานในหน้าทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะการขายหรือให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ วันนี้โชคทางการเงินของคุณโดดเด่น ทำให้หาเงินง่าย ทำสัญญาตกลงกับใครในเรื่องเงิน ก็จะประสบความสำเร็จและมีกำไรจำนวนมาก ความรักและครอบครัว ชีวิตรักในวันนี้มีความสุขสมหวังดีมาก จะมีการพบปะกันของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอันเป็นที่รักกันอย่างรื่นเริงใจ คนที่มีแฟน วันนี้เหมาะกับการพาแฟนเข้าไปรู้จักกับครอบครัว จะได้รับความเอ็นดูสนับสนุนจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดี สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญ และชัยชนะ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานตรงหน้ามักจะไม่เป็นไปดังใจ เมื่อเกิดความผิดพลาด คุณก็มักจะเสียขวัญง่าย ทำให้ไปต่อไม่ได้ เมื่องานไม่เดินจึงเกิดปัญหาขึ้นตามมาอีก วันนี้เป็นวันที่คุณต้องก้าวข้ามผ่านความกลัว ความวิตกกังวล และความเศร้า เพิ่มพลังบวกให้ตนเอง แล้วลงมือทำ มิฉะนั้นจะเสียการเสียงานได้ การเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินกับการรักษาตัวในโรงพยาบาล จะเป็นของตนเองหรือคนในครอบครัว ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน วันนี้ไม่ควรใช้เงินลงทุนหรือซื้อของชิ้นใหญ่ เพราะมีสิทธิ์ที่จะถูกโกงหรือถูกหักหลัง ความรักและครอบครัว คนที่แอบรักเพื่อนอยู่ วันนี้มีลุ้น ส่วนใครที่ทะเลาะกับแฟน วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีที่จะเข้าไปง้อ หรือเขาอาจจะเข้ามาง้อคุณเอง ให้รีบคืนดีกันซะนะคะ ส่วนครอบครัวจะมีการพบปะสังสรรค์กันในหมู่ญาติมิตรเพื่อนฝูง มีความสุขดีมากค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มลงทุนธุรกิจใหม่ๆ มีโชคทางการงาน ความก้าวหน้าเด่นชัดขึ้น งานที่เคยซบเซาจะเริ่มฟื้นตัว โดยเฉพาะงานโรงแรม งานส่งออก จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ส่วนคนที่ทำงานประจำก็มีความคิดเริ่มอยากเป็นนายตนเอง บางคนจะได้แปลสภาพสินทรัพย์ให้มีมูลค่ามากขึ้น การเงิน การเงินเกิดความผิดพลาดแบบไม่คาดคิด คุณมีเกณฑ์ที่จะถูกโกง ถูกฟ้องร้อง ที่เป็นคดีความทางแพ่งอยู่ คุณก็จะแพ้คดีแบบที่ต้องเสียเงินจำนวนมาก สิ่งที่คาดหวังไว้เกี่ยวกับเรื่องเงินจะยังไม่สมหวัง ระวังการเสียเงินไปกับอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงไว้ด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว ในด้านครอบครัว เด็กในปกครองของคุณจะสร้างปัญหาให้ปวดหัว ขอให้ดูแลให้ดี ส่วนคนรักคู่ครอง มีเกณฑ์ต้องแยกกันอยู่ชั่วคราว อาจจะด้วยงานหรือหน้าที่บทบาทที่จำเป็นที่จะต้องทำให้ห่างกัน คนโสด วันนี้ยังไม่พบคนที่ถูกใจ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณทำงานอย่างเข้มแข็งเด็ดขาด งานที่ต้องใช้พลังอำนาจ ต้องแข่งขัน หรือลุยงานหนักจะโดดเด่น สร้างชื่อเสียง และอำนาจอิทธิพลให้แก่คุณกว้างไกลขึ้น แต่อย่าลืมว่ามีพระเดชอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีพระคุณด้วย การเงิน วันนี้หมุนเงินมือเป็นระวิง เข้าซ้ายจ่ายขวา แต่คุณก็เอาอยู่ ถึงจะเหน็ดเหนื่อยอยู่สักหน่อย บางครั้งคุณก็ต้องยอมเสียไปก่อน เพื่อที่จะให้ได้มาในภายหลัง ความรักและครอบครัว คู่รักที่คบหากันจะถูกขัดขวางจากผู้ใหญ่จนถึงขั้นอยากหนีตามกัน ความรักความเสน่หาของคุณจะทำให้คุณทำในเรื่องที่ผิดประเพณีได้ จึงต้องรู้จักหักห้ามใจให้มาก สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คน เวลามงคล 16:30 น.ถึง 18 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณเข้มแข็งในการทำงาน งานที่ต้องต่อสู้จะทำให้คุณรู้สึกท้าทาย และกระตือรือร้นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ที่คนที่ทำงานประจำจะออกมาเปิดกิจการส่วนตัว ทำหลายอย่างพร้อมๆกันได้ดี การเงิน วันนี้คุณค่อนข้างเครียดกับหนี้สินที่ประดังประเดเข้ามา การเงินขาดมือ รายได้เข้ามาน้อยกว่าที่คาดไว้ คุณควรจะผ่อนคลายบ้าง ทำให้สมองโปร่งๆด้วยการพักผ่อน แล้วค่อยหาวิธีแก้ไขต่อไป วันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนใดๆ เพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกโกงได้ค่ะ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ที่คนโสดจะพบกับคนที่ถูกใจแบบรักแรกพบ และจะเป็นรักที่รู้สึกผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ส่วนคนมีคู่ ความรักดูดดื่ม แสนหวาน สัมพันธ์ทางเพศมีความสุขสมเป็นอย่างดี คนที่คบกันมานานก็มีเกณฑ์ได้ตกลงใจแต่งงานสร้างอนาคตร่วมกัน สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมกำลังใจ ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ